โทรศัพท์นั่นปิดไปซะก่อน ไผบ่ปิดใช้โทรศัพท์เสีย โทรบ่ออก จะคือจังไหนหรอกเพื่อจะไปนิมนต์เอามา มาเทศให้ผู้เฒ่าฟัง ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าหลายบ้านว่ามีแต่นิสิตประสานทั้งพระทั้งโยมบัดมาหอดบัดโยมหลายกว่าพระว่า การเรียนหนังสือนี่ ถ้าผู้ใดมาเรียน แหมมันเห็นเสียงกองอีกละ ผู้ใดมาเรียนนี่ถือว่าพัฒนาจิตเจ้าของ บ่สายสำหรับผู้เฒ่า บ่สายสำหรับการเรียน ผู้ใดมีความคิดตื่นโตตลอดเวลาที่บ่ขี้หลงขี้ลืม แต่ผู้เฒ่าผู้มือนี่ผู้เฒ่ามักเฮ็ดแต่บาป สิบาปไปไหนก็ไปวัดบ่เศร้าอยู่ ไปวัดดูบ่ได้ก็บาป ผู้เฒ่าเดียวนี่ผู้จะควมหลายคนอยู่ ใหญ่จะเห็นคนมีบุญไปวัดบ่ก็คนบ่มีบุญไปน้ำกันเคยเห็นบ่ หรือใหญ่ คนมีบุญไปวัดนี่สินั่งบ่ป้าตัว กราบพระแล้วเทกับเขาแล้วก็นั่งเบิ่งหมู่เขาเฮ็ด ซุ่มขี่บาปนี่เสียงดังกว่าหมู่ย่อมาอีห่ามึงซ่าแท้ เอามาใส่ประเคนเพิ่น มาในบักน้อยนั่นยกประเคนพระ บัถวายพระแล้วพระให้พ่อละสะทุถึกเลขนี่ได้หรือ อันผู้มีบุญนั่งยิ้มนบซื่อๆก็เฉย บัดพระให้พ่อแล้ว ผู้บาปเอาบาปมาได้ป่ะ เอาหมากไม่เขียวในหามึงแพงหลาย ก็จะแฉะพะโล ยำกลับกลับไปสี่หาซ้ำ เอาบาปโลดบาป เอาบาปจังได อีหมอกูสร้างอีลูกไผ่กูแห้งแห้ง เมื่อไรก็ตื่นสวยสวยอีปอบมัน กูจะบอกลูกกูป่าอยู่ เท่านั้นก็บาปน้ำกันนั่งข้างกัน มึงยังไข้เลย กูแห้งเมื่อยก็ลูกเขยกูแห้งแห้ง บอกยังก็ครับแต่กูบ่เหตุ บอกว่าอย่ากินเหล้าเด้อก็ครับเมื่อคืนก็เมามาตีสอง ก็มาห่างแต่อมน้ำกิน กูล้างหน้ามือเศร้ากูจะได้เจ้าล้างมีตอนสี่นะ <laughs> นี่เท่าขี้บาป ไปวัดก็จะไปเอาบาป แต่ผู้มีบุญนั่งเสยได้บัด เบิ่งเขาบอกกันก็เออ บ่าววันนี้เหลือพระขนมหลายๆตัวแม่บ่เอาบ่สู้เอาช้า บ้านกูหลายอยู่ดอกบ่เป็นหยังดอกเขาแจกไปโลด เท่ามีบุญบ่เอาเลย เท่าขี้บาปเสี่ยงสกตา นั่งเฉย เขาเหลือในกุเทศใส่กระตาจนเต็ม เอาผ่าไปเบียงโป๊กไปอีก